สบายดีพี่น้องเนาะอันนี้เหายังพระทันทอดอันนี้เขามาทอดอันสีได้ยเบาใกล้อันนี้ทอดทาบักเนาะพี่น้องบรรยากาศกันสิประมาณนี้เนาะให้เบิ่งรอบๆอบนี่ทางลงมาพี่น,อนอ้องไอ้นนี้เฮากันมาทอดทาบักก่อนเนาะยังพระทนันทอดวัดเ่ากับเอารถขาบไปพูดเลยนี่นะเออเปิดเลยอะ่ะสบายดี อ,อกกไลลเเนาะมาเปิดกล้องอีกแค่หนึ่งฮนะนีมันกำลังเดินทางมาฮอดบักนะชมบรรยากาศอันหอมๆเนาะบักพี่ขามบัก <c oughs> บ้านระวางลนะอืมบรรยากาศน้ำเส้าเนี่ยนสะีนะสีบ้นนานระวางอนะ ข่ามบักรอขามบักข่ามบักนะว <c oughs> อวไก่ก็บโบได้ม,มาลายจีนะทางเสินะ่งหนท่งเฮียนสมัยเฮียนอยู่มอสโวอยู่แนวบางนะกับโบไดมาเลยเนาะเป็นเศร้าปลายปีนะสภาพกับเปลี่ยนแปลงไปหลายนะบรรยากาศแย่มีนะบึงวิญยามเศร้านะ ถามเนาะทางขามบักถ <c oughs> ามไปฝั่งนั้นเป็นฝั่งสรวันเลยเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่งทางขโมนเลยเนาะอันนี้คือทางหลงนะุดล้เนาะต้องขามบ,บักทางนี้นอู้นอกกำลังมา bạc thì phải này ngừa nàng tay vìu bên nhạc cảm xúc nàng hưng anh em mình vãn nè em vãn em vãn bạn vãn em vãn เอาปิดปากแล้วสบายดีพี่น้องเบิร์ตสกุลสกุนเนาะไว้ใส่เนาะมือเนาะเมื่อกี้เ่าจะไปว่าท่านใจเล้วพี่น้องบุคยไปเจ็บเทานะข้างแรกระหว่างโลโลบักเนาะชิคามไปฟังนั่นนะยังไดงบรรยากาศเล้ท่านแคมเซนบรรยากาศก็เย็นแล้วเนาะมันหนาวเนาะคือเย็นสวยงามตั่อสองผังทางนั้นเป็นคนปลูกสลีนะผังอีกผังนะผังปลูกสลีเต็มเ ไหาเงนินมาจ่ายค่าบักกันนี่ยังบ้างเนยอ้ไม่หาจบ,บาเท่านั้นเก็บวิวภาพบรรยากาศถ้าลล ถามถามบักเนาะน <c oughs> อ้อโอ้สีมาสัมผัสเจ๋งใหญ่ยู่นะสบายดีสบายดีสบายดีส,ยด <c oughs> สิไปใส่นอกนี่เนาะสิไปบา้านบางนาวและการสิไปไหว้พระไหว้พระ อจังหวัดยังก็บูฮู้จังหวัดทันใจว่าใคสิพาไปใคสีพาไปนาะใครบูพาไปไชอยู่บ้านบางนาไปจากคนเน้ะมันนี่นาะลงลนวน้ไปหัคนไปหคนกันล้งนับกนนะมันก็ไปคะอแต่ัคนแต่บฮู้สีอดจากมงพอวันยังบูเคยไปจกเถื่อไปทางแรกเป็นยังหอดมงกัไปหอดก็คือว่าหอดร หนาวเนาะพอดเอื้อพินาพิตาอยู่ไคก็ได้หนาวแห้งขีดพูนหนาวกัหนาวมามารถสองล้อเด้อทำพี่กันนะสุเพเพิ่นป้นขุนเนาะสุเพพื <h ums> <h ums> <h ums> ่นเนาะกำลังเอารถขึ้นบัก Bộ cơ hay phải nè, chắc thừa nó Khăn lẹ, kìa nọ ơi Hả? Chốc chài nó bọn này nè นีแต่หลดอย่างเดียวแต่ว่า่มาลงบักเนาะลงกับแบบซีเซียวอย่หนึ่งเนาะมีอีกหลังมาอยู่วเดี๋ยงต่ตัว Là, nó đón, đón. Yeah! <cười> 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 đó thế này Hãy subscribe cho kênh đó Để không bỏ lỡ những video hấp อ่าเร่งขึ้นมาเลยพี่น้องกำลังเฉลียรถขึ้นเนาะบู<ฮ>๊ลานทรายเนาะพี่นอ้องาขึ้นยันไงเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ห้ามเอาขาบข้าขามมาแต่ฝั่งนั่นเนาะขามมาฝั่งนี่ฝั่งนี่มันสิมีตลาดเลยพี่น้องเอ้ยมีตลาดฝังนี้เนาะ ยางขึ้นเ้นอเลย่างขึนยางขึ้นโน่นนะพี่น้องขึ้นไปเทิงมนสซิมีตลาดได้พี่น้องเขาขามานจะฟังนน่แล้วหอบเลยพี่น้องเลย เมื่อยเฮียเลยเขายางขึ้นมาแต่ฟังนั่นเนาะมาฟังนี่มาสินี่ตลาดเไอพี่นเนาะเรื่องขายกัสิประมาณนี้ <c oughs> <c oughs> ลงรถแล้วพี่เนาะ ปหาขอยพื้นเดิของสงเลยอันนี้ตลาดบ้านแฉงนะตลาดบ้านสมสะอาดตลาดบ้านาตลาดบ้านสมสะอาดนั่นพี่เนาะแต่ว่าก็เป็นตลาดบอยใหญ่นื้อยธรรมดานเ่า่า